สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง มื้อนี้ พอกันยามมื้อเช้าเฮ็ดหยังกันวะติ ยังบ่ได้กินข้าวอยู่พี่น้องบ่ได้กินข้าวเช้าพากันเฮ็ดวางท่อ ระบายน้ำวางท่อระบายน้ำ กับพ่อกับลูกกับหลาน พากันซอยกันเฮ็ด
แป๊บน้องเตย
อันนี้เลี้ยวก็คือเฮา เอาท่อลงแล้วถมแล้วบัดนี้พี่น้อง อันนี้คือถมกบเอาดินกบ เอาดินกบ ก็คือ ลักษณะของมันเนาะ อันนี้จะต้องโกยเด้นี่อันเอาพอคือมาถมจังสี่ไว้เฮ็ดหยังนี่
แล้วปิดซื่อๆปิดไว้ก่อนร้องน้ำ
ฮะ มันจะต้องขุดหนามันออกแล้วก็เอาอิฐมา เลี้ยงแล้วก็เอาปูนมาลาดปากท่อไว้บ่ให้ไก่เคียอันนี้ลง คือเขาจะเอา ที่แรกมันจะไหลเข้าไปนะเขามันจะไหลเข้าไปในหันเนาะพี่น้องเนาะมันจะไหลเข้าไปในหัน ร่องน้ำนี่มันมาจากข้างบน นี่มาจากข้างบนพูนในบ้านข้าง เนี่ยมันปิดจะเป็นห้องน้อยๆเนี่ยพี่น้องห้องน้อยๆออกมาจากในบ้านพวกอาพุ่น ข้างในพุ่น วันนี้เขาก็เลยจะต้อง คุ้ยออกให้มันพ้นบ้านตัวเองพี่น้อง ให้มันพ้นบ้านตัวเอง นั่นเห็นไหมพี่น้องทางออก คือเขาก็ต้องคุ้ยออกเพราะว่าเฮ็ดทางให้น้ำนะ เฮ็ดทางให้น้ำออกนะ จะไปโกยเอาเบิดคักปานนั้นหลายเอาไว้ถ่ายเขาโกยใส่ท่อ พี่แม่เสียวใส่ท่อพี่แม่ ท่อปลูกผักพี่แม่ ก็ต้องไปโกยเบิดดอก
ว่ามันยุบลงนะ
มันก็สิยุบลงอยู่แต่ว่าก็สิโกยเอาขี้ดินน่ะดำๆนะสิโกยขี้ดินดำๆมาใส่ไว้แต่ปลูกผักนะ พากันเฮ็ดแต่เช้าแล้วพี่น้องมาได้กินข้าวเช้าอยู่ ตรงไหนมันบ่ดีกับพากัน ปรับแต่งปรับนั่นเอาแหละอันนี้ก็เบิดเกือบ 3,000 นะพี่น้องซื้อท่อ PVC นี่ 2,000 2,000บ่บุ๋ม 2,000 เบิด 2,000
ประมาณ 2,000 น้อย
2,000 กว่าๆ เออเป็นแกไปขุดกล้วยขี้ดินลงไปถมร่องน้ำให้หยังลูก พี่เอาถมพี่ถมน้ำแม่บุ๋มพี่ถมน้ำแม่บุ๋มนี่เอาถมตรงนี้ลูกเอาถมใส่ท่อเขียวๆนี่ยาวไปดึกลงร่องน้ำ ดึกลงน้ำพุ่นบ่ได้เดี๋ยวมันจะไปถมให้น้ำมัน ไหลออกบ่ได้เด้มันติดท่วมบ้าน
เปล่ามันจะโดนด้าม
ระเบิงไปเตะ ไปบนต้อยบักขามแปรมาบัดนี้พี่น้อง <laughs> ต้อยบักขามแปรมีทั้งบักขามแปรฝาดมีทั้งบักขามแปร อันนั้นเพื่อกันกินกับปลาแดกบอง ทั้งขามแปรฝาดทั้งบักขามแปรหวาน กับปลาแดกบองพี่น้อง เป็นกระตา
ไปหวัดดีสวัสดีครับขนาดเบา
หวัดดีครับเตี้ยหวัดดี FC เตี้ย
ๆเดินเดินออกไป
มาหวัดดีใกล้ๆเนี่ยมา หวัดดีครับเปาช่วยทำงานครับ
เปาช่วยได้นะคะ
เปาช่วยทำงานครับ
เปาช่วยทำงานครับ
<laughs> บอกกับท่านชัด บริเวณบ้านนะพี่น้อง ลงรถ ลงรถลงเขา ลงรถลงเขาบัดนี้อันท่อนี่เนาะท่อนี่เดี๋ยวยายบนจะเอาดินมาใส่พี่น้อง เอาดินมาใส่แล้วก็จะปลูกผักสักก่อน เพราะว่า เฮาบ่ได้อยู่ แล้วมันสิ บ่มีคนเบิ่งให้คันสิเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาก็ได้ นี่ข้างหัว ข้างหัวข้างสวน บักฮุงก็กำลังเป็นหน่วยพี่น้องบักฮุงกำลังเป็นหน่วย กอข่ากอตะไคร้นี่เดี๋ยวฝนตกนี่สิเอาตะไคร้มาปลูกใหม่ อันนี้มันขึ้นโคนแล้วพี่น้องนี่ขึ้นโคน เจ๊บนปลูกไว้ปีที่แล้วเนาะ ข่าตะไคร้กะ ข้างหัวพอยพูดแล้วพี่น้องอันนี้ด้านติดกำแพง แดนยายซานแดนนางซาน แล้วเบิ่งใบม่อนพี่น้อง ตัดต้นใหญ่มันออกแล้วเด้ตัดต้นใหญ่มันออกแล้ว รองเท้าบอกเป่าคู่นี่กาท่วงแล้วก็บ่เอาออกไปให้ลูก นี่ไง เนี่ยคู่ที่ยายซื้อให้เนี่ยมาเอาลูกแล้ว เนี่ยรองเท้าสวยนะเห็นไหมเนี่ยที่ยายซื้อให้บ้านยายปุ่นน่ะ
โอ้มันเอาไปเรียนเตรียมสอดเตรียมกัน
เอานี่เอา
หาวิธีดิ เอาละเก็บรายละเอียดแล้วไป
ใบมอนพี่น้อง ใส่ต้มไก่ใส่ต้มปลาโอ้ยแซ่บสุดยอดเลยได้นี่ กอข่ากอหยังก็มีอยู่นี่แหละ บัดนี้มันก็หกเพราะว่าหยังหกเพราะว่าเฮา ยังเคี่ยวออกบ่ได้มันเฮ็ดบ่ทันได้แล้วพี่น้อง เฮ็ดยังบ่ทันได้แล้วก็เลยเคี่ยวออกบ่ได้ นี่แหละยายบนก็เฮ็ดพาลูกพาหลานเฮ็ดพอพาเฮ็ด นี่เป็น โรงรถแล้วก็เล้าเข้า มาทางหลังเล้านี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นอันยายบนไปเอาอัน ปุ๋ยคอกมาขี้งัวพี่น้อง บัดนี้ด้านนี้เนาะ แล้วนี่เป็นสวนผักเบิ่งแน่นกจอกกะเจแมน นี่สวนผักสิยายบนปลูกไว้พี่น้อง บางคนก็สิยังบ่ทันได้เห็นเนาะ สวนผัก ผักสลัดพี่น้อง เบี้ยผักสลัดเมื่อแลงว่าสิไปแต้มพูนไปแต้มฟังไต่ไต่ทางพุ่น แต้มฟังพุ่นฟังนี่เขาก็แต้มไว้แน่แล้วนี่คำว่าแต้มก็คือเขาย้ายออกนั่นล่ะพี่น้อง ย้ายออก ติดแล้วเด้อนี่ ติดแล้วเมื่อแลงสิได้จัดการใส่ปุ๋ยให้มัน ปลูกในทอเลยหลังจากที่ยายบนบ่ได้เลี้ยงหอยเขาก็เลย เอาผักมาลงเลยพี่น้อง เอาผักมาลง ผักสลัด ผักสลัด ผักอีตู เบี้ยผักอีตู อันนี้ก็เป็นการทดลองปลูกมันฝรั่งของพ่อใหญ่รู้นี่ ปลูกใส่ ท่อพี่น้อง นี่มาแล้วจะเอาเบี้ยสลัดที่เหลือ เอามาใส่แปลงนี่ เอาใส่แปลงนี่พี่น้องใส่บนนี้อันนี้เป็นอันผักนอก เบี้ยผักนอกเบี้ยผักนอกพี่น้องกำลังถือฝนกำลังถือน้ำเฮาหดกำลังแตกขึ้น ก็พอได้อยู่ได้กินไปเนาะ อันนี้ยายบนมายายออกสะละนงสะละแหน่ ผักหอมเลยหอมเปพี่น้องเป็นนานเลย ผักหอมเลยหอมเป อันนี้ผักกาดกระจ้อนผักกาดกวางตุ้ง อันนี้เป็นเบี้ยผักอีตู เบี้ยผักอีตูเห็นไหมพี่น้องผักซี่เล่าก็กำลังงามเอเล่ขึ้น ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอกอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ เบี้ยผักอีตูดูกำลังงามนี่บนหดไปแล้วเรียบร้อยบ้างหัน เบี้ยผักซี่เล่าไปออมใส่ไก่ออมใส่หอยพี่น้องโอ้ยสุดยอด เบี้ยผักอีตูหนานหนึ่งเลยย่างงามเลยแล้วก็อยู่ในทออีกอันนี้ก็พ่อแต้มอีกแล้วเด้นี่พี่น้อง นี่บน เอาออกไปแต้มไว้หน้าบ้านก็กำลังติดกำลังงาม กำลังติดกำลังงามแล้ว หญ้าก็ขึ้นแก้มขึ้นปน ก็จะได้โลออก โลกออกแล้วก็เอาแต้มใส่นานมัน ต้นใหญ่ ก็ใหญ่อยู่ทางพุ่นกับ อันนี้เวทาแล้วเด้ เพาะไว้ทาแล้ว เพาะเบี้ยผักเพาะเบี้ยบักพริกเบี้ยบักเขือ เบี้ยสตอเบอรี่ แค่ลงแค่หลอดแล้วก็ได้ ปลูกเป็นบนปลูกผักแล้วกว้างกว้างแล้วไทยเฮ็ดเป็นทอเฮ็ดเป็นบล็อกปูนอะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอาดินใส่แหมพี่น้องเฮ็ดดีดี ลงข้างๆนี่ก็เป็นผักซี่จีนกำลังงามแต่ว่า สร้างหยังวะติ ผักซี่จีนกำลังขึ้นกำลังงามพี่น้อง สร้างหยังสร้างนกจอกนกจอกบินแต่โคบโคบนกจอกนี่มันจิกออกเบิดเลยเด้เนี่ยเห็นว่ามันขาดเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นเนี่ย นกจอกมันจิก จิกขาดออกไปเลยพี่น้อง เนี่ยยายบนสิได้มันลกออกไปเต็มเราก็สิได้เอานานมันเห็ดยางไม้เต็มยางไม้ไป พอได้กิน ไปเรื่อยๆ พาลูกพาหลานเห็ด แมลงสิเอาฝุ่นมาใส่ นั่นฝุ่นคอกออกมาแล้วเรียบร้อยแมลงก็สิเอาโพะนี่ เอาโพะ อันที่มันอยู่ใน ถังนี่พี่น้อง เฮามีบนระบายน้ำมันออกเนาะนี่บนระบายน้ำมันออกบ่ให้มัน เวลา เฮาหดน้ำหรือว่าอิหยังบ่ให้มันขังอยู่ในนี่บ่ให้ ผักมันเน่ามันเปื่อยแหม มันก็โอเคนี่มันก็ย่อยออกพี่น้องถ้ามันซุ่มหลายนี่มันก็จะย่อยออกแบบนี้ จะย่อยออก อันนี้ยายบนก็เอา กีตูเอาอัน กระเทียมแต่มาเสียบใส่นี่ เห็นกระเทียมมันออกนอ กระเทียมมันออกนอยายบนก็เลยเอามาเสียบไว้พี่น้องฮะมันเด็ดเพราะเดลิใบลีหยังมันใจปนใจแก้วเนาะ นี่ผักอีตู นกจอกไปตะนายตะนายตัวนกจอก จิกเขาปลูกยังไงก็มาหาจิกห้องแต่โคบโคบอยู่ อ่ะอันนี้อัปเดตอัปเดตอัปเดตบ้านซองเฮือนสั้นกันเป็นอยู่ยามมาเช้ามาแลงเฮ็ดหยังอยู่กันจังใดกินกันจังใดกับลูกกับหลานเนาะ นี่ด่ะ3 มื้อ 4 มื้อก็สิพาพ่อใหญ่รุ่นี่เข้ามาชม สวนเบิ่งมันฝรั่งเพิ่นเทื่อนึงโอ้ดีใจแห้ง พี่น้อง เดี๋ยววันสิไปหากินข้าวกันบัดนี้ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงน้ำยายบนเด้อบัดนี้ สำนันนะพี่น้องเนาะรายงานตัวช่วงเช้าพาลูกพาหลาน เหตุงานวางท่อระบายน้ำออกจากบ้านตัวเอง ให้มันลงคลองสาธารณะพุละ เพื่อเป็นการบ่ ลำบากเจ้าของเวลา ฝนตกฝนลงพี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้องเฮ็ดออกให้มัน บ่ให้ความลำบากเป็นความลำบากกับเจ้าของเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ เป็นของเศษของเก้าอิฐเอิดอีหยัง โซ่เราเขาให้พี่น้องเบิ่งก่อน เจ๊บนบ่อึดเขากินดอกพี่น้องเบิ่ง เออเราเขา พอได้กินอยู่ดอก ข้าวเจ้า แม่นเบิดแล้วนี่ข้าวเจ้าถุงข้าวเจ้า อันนั้นเป็นข้าวเหนียวพี่น้องฟังนั่น เป็นข้าวเหนียว จักสีมุม แรงมุมปีบ่บัวข้าวเหนียวแต่ข้าวเจ้านี่หลายอยู่ พอได้กินพี่น้องเป็นเหล้าเขา เอาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ